สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นของทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ คือผมจะบอกแค่ 3 ตัวครับก็จะมี รูเบน ดิอาสแล้วก็เควิน เดอะบรอยแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ ก็จะไม่พูดเลยมากก็จะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นของ รูเบน ดิอาสกันก่อนเลยนะครับก็ รูเบน ดิอาสก็ ถ้าใครจะซื้อครับก็สามารถซื้อได้ในราคา 420,000 GP นะครับแล้วก็ถ้าอัพค่าพลังตามผมนะครับ ค่าพลังของรูเบน ดิอาสจาก 90 จะเป็นค่าพลังเรตัน จะไปถึง 95 นะครับแล้วก็ถ้า หยิบไปอยู่ในที่มีทีม Player Style สูงๆนะครับ ค่าพลังของรูเบน ดิอาสจะไปได้ถึง 97 เลยนะครับ แล้วก็ใน ส่วนวิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นก็อัพ นี่เลยนะครับ Dexterity นะครับอัพไป 2 ค่าพลังนะครับ แล้วก็ Lower Body Strength นะครับอัพไป 4 ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยเป็นค่าพลังAerial Strength นะครับอัพไป 8 ค่าพลัง แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายเป็นDefending อัพไป 12 ค่าพลังเลย แล้วก็ รูเบน ดิอาสเป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเป็นอย่างสูงเลยนะเพราะว่า มีค่าพลัง เกี่ยวกับเกมรับค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วก็ ตัดเกมดีก็ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับรูเบน ดิอาสนะครับ โอเคไปตัวต่อไปกันเลยเป็น เควิน เดอะบรอยนะครับก็เป็นเควิน เดอะบรอยนี่สามารถ ใช้ GP ในการซื้อในราคา 740,000 GP นะครับ แล้วก็ถ้าอัพค่าพลังตามผม ค่าพลังจะไปได้ถึง 96 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีทีม Player Style สูงๆนะครับ ค่าพลังจะไปได้ถึง 99 เลยนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่ามาจ่ายบอลแม่นมาก ขวาซ้ายก็จ่ายได้หมดนะครับ สำหรับเควิน เดอะบรอยนะครับ ก็ วิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นของเควิน เดอะบรอยนะครับอัพ shooting ไป 4 นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ อัพ passing ไป 8 ค่าพลังเลย แล้วก็ building ครับอัพไป 8 เหมือนกันครับ แล้วก็ต่อมาครับ dexterity นะครับอัพไป 5 ค่าพลังนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายนะครับก็เป็น lower body strength ครับอัพไป 4 ค่าพลังเลยนะครับ โอเค แล้วก็ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ สามารถซื้อ ใช้ GP ในการซื้อผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะ พิมพ์ไว้ให้ในคลิปนะครับ ก็ ถ้าอัพค่าพลังตามผมนะครับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จะ อัพค่าพลังลิเวอร์ตันค่าพลังจะไปได้ถึง 96 เหมือนกันกับเควินเดอะบรอยเลยครับ แล้วก็ถ้า หยิบไปอยู่ในทีม Player Style ที่มีค่าพลังสูงๆนะครับ ค่าพลังของ เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ก็จะไปได้ถึง 99 เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ฮาแลนด์ครับ ก็ตัวนี้ผมก็แนะนำอีกเป็นตัวหนึ่งนะเป็นกองหน้าที่ มีส่วนสูงที่สูง แล้วก็ มีความเร็วแล้วก็ความคม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมชอบฮาแลนด์เพราะว่า เขาวิ่งหาช่องดีมากครับ สามารถใช้ฮาแลนด์เนี่ยจะวิ่งหาช่องใช่ไหมครับ แล้วก็เดอะบอยเนี่ยแทงให้ฮาแลนด์ วิ่งวิ่งไปยิงเลยนะครับ ก็มันง่ายแล้วก็ รูปแบบการโจมตีนะครับ มันใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ไม่พูดอะไรมากครับ ก็ มาบอกวิธีการอัพค่าพลังเบื้องต้นของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กันก่อนเลยนะครับ ฮาแลนด์นะครับใช้วิธีการครับอัพค่าพลังเบื้องต้นครับอัพ shooting ไป 8 เลยนะครับ แล้วก็ building ครับอัพไป 4 ค่าพลังครับ แล้วก็ dexterity นะครับอัพไป 12 ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ lower body ครับอัพไป 4 ค่าพลังนะ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายเป็นaerial strength นะครับอัพไป 4 ค่าพลังเหมือนกันครับ ก็เสริมอีกนิดนึงครับ เพราะว่า ฮาแลนด์นะเป็นนักเตะที่ตัวค่อนข้างสูงครับ ได้เปรียบ กองหลังค่อนข้างที่จะมากเลยนะ เพราะว่า ฮาแลนด์มันตัวสูงใช่ไหมครับ ผมหยิบไปเล่นในทีมเนี่ย แบบว่าถ้ากองหลังตัวเล็กเช่นพวก ปูโยอะไรพวกนี้ตัวเล็กนะครับ เจ้า คันเซโลอะไรพวกนี้ครับ มันตัวเล็กใช่ไหมครับฮาแลนด์แบบหม่งเปิดหม่งมาคือกินหมดเลยครับฮาแลนด์นะครับ ผมแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไม่พูดมากครับ เพราะว่ามันจะคลิปจะยาวไปนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ และก็สำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปไหนเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผม บอกวิธีการอัพของทีมไหนนะครับ ก็ มีโควต้า แค่ 3 ตัวนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ กดติดตามผมด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ
Yeah.